สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดนครปฐมนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านร้างตะเคียนทองนะ ตามที่มีประวัติมาเนี่ยท่านผู้ชมที่นี่เนี่ย คืออย่างที่เคยเล่าไปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นบ้านร้าง อ่าเจ็ดศพหรือเปล่าตรงนี้นะเจ็ดศพหรือหกเนี่ย คือ อ่าสร้างบ้านหลังนี้เสร็จนะยังไม่ทันขึ้นอยู่ท่านผู้ชมเนาะเจ้าของบ้านก็ได้หายตัวไปทั้งหมดอันนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะท่านผู้ชมเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาขอโชคที่นี่นะครับผมคนส่องเลขก็บอกไอ้คนใหม่แล้วก็มาดูอองท่านผู้ชมเนาะมาขอโชคให้กับผู้ชมทุกท่านที่นี่เนาะวันนี้เนี่ย จะมาขอโชค โดยการจุดธูปเลขมงคลให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองส่องดูในบริเวณนี้ท่านผู้ชมว่ามีเลขอะไรจะบอกว่าตรงนี้ท่านผู้ชมมันจะมีแบบว่าจริงๆทางภายนอกนะ อากาศมันจะร้อนนะแต่พอเข้ามาเนี้ยขนมันลุกท่านผู้ชมผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคืออะไรนะก็คือตอนนี้มันเริ่มแบบมันมีอากาศความเย็นแล้วก็ขนลุกนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาขอโชคกันเดี๋ยวไปดูกันติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านผู้ชมไปครับ เมื่อกี้เหมือนเขาเตือนอะไรบางอย่างท่านผู้ชมผมเดินไปด้านหลังเมื่อกี้มีของตกลงมาใส่ ตรงนี้ ของหล่นลงมาใส่ เอาเนาะ มาเดี๋ยวเราไหว้ เอ็ดมีมีคาถาบูชาไหม อ่ะเดี๋ยวเราไหว้แม่ก่อนเนาะสาธุสาธุ วันนี้ก็เดี๋ยวท่องนะโมสามจบก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันนี้คนส่องเลข
คนใหม่
นะครับวันนี้เราสามช่องนะครับก็มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะนะครับ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้เนี่ยขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้คนทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อ่ามีโชคมีลาภทุกๆคนนะสาธุสาธุปังๆสามตัวนะครับสาธุ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมีการจุดธูปเลขมงคลนะ
เดี๋ยวจุดไว้ทางนู้นเนาะมีคนจุดไว้เจ็ดห้าศูนย์
ใช่ใช่ มีคนจุดไว้นะครับเจ็ดห้าศูนย์ไหน
แม่ตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
ไหนเลขธูปอ่ะ อาจจะไม่เปิดน้ำเลย
อยู่หรือยังขอ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดธูปเลขมงคลตรงนี้นะครับแล้วก็ ปักแต่เดี๋ยวเรื่องเรื่องธูปตรงนี้เนี่ยเรารอให้ไฟหมดเนาะเราถึงจะออกไปนะครับท่านผู้ชม
จะป้องกันไฟไหม้เนาะ
ใช่ แล้วตรงนี้มีเขาจะมาขอโชคมีทั้งเจ้าแม่แล้วก็มีทั้ง
มา
กุมารทองนะครับ
มีพ่อปู่พ่อแก่
ใช่พ่อปู่พ่อแก่เยอะมากทุกคนนะครับ ก็มีถึงบอกว่าที่เนี่ยมีพลังงาน ใหญ่ๆมีพลังงานที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเยอะมากทุกคน
แต่ว่าเนื่องจากที่นี่ใช้อ่าต้นตะเคียนทองในการทำเสาเนาะเราจะเน้นไปที่อ่าแม่ตะเคียนทอง
ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะเสาหรือว่าไม้ด้านบนด้วยอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ดูจากเสาเหมือนเหมือนเขาขัดเกลามาเหมือนเสาวัดเลยนะเอ็ด สังเกตไหม มันกลมๆเหมือนเสาวัดอะเสาโบสถ์อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าที่นี่เขา นะอายุ ของต้นไม้ที่บ้านหลังนี้นะที่คนหายไปอะนานพอสมควรนะอ่ะติดละทุกคน สาธุ ปังปังสามตัวขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานเอาไปเสี่ยงโชคดวงในรอบนี้ด้วยสาธุสาธุปังปังครับสาธุ มีคนจุดไว้แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจุดข้างกันนะ
ของเราคือเจ็ดห้าศูนย์นะเดี๋ยวของเราว่า
อืม
ดูว่าจะได้เลขอะไร
เดี๋ยวเราเดินส่องทุกคนเดินส่องดูกันว่ามีเลขอะไรตรงไหนนะไป เดินดูบริเวณรอบนอกกันนะทุกคนนะ เผื่อจะมีสะดุดตากับอะไรบ้างนะ คือ ต้องบอกว่าชุดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยแต่เขามีคน มีคนเก็บลงนะเพราะอะไรไม่แน่ใจนะเยอะมากเลยนะ ใช่ น่าจะเป็นทุกต้นนะลักษณะ ต้นไม้แบบเป็นแบบทำเหมือนเสา เหมือนไม่ใช่เสาบ้านอะเหมือนเสาโบสถ์อะไรแบบเนี้ย หุยเอ็ดนี่ หุยเอ็ดนี่
อุ้ยยังไง
หุยชัดมากทุกคน เห็นไหม นี่ทุกคน เลขมันหุยอะไรเอ็ด หุยนก
นกนก
ตกใจ
นกนางแอ่น
เฮ้ยอยู่บนนี้ดูดิน่ากลัวมากเลยอะ นี่
เมฆเหรอ
ไม่ใช่เหมือนตีนอะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมาน่ะเห็นปะ บนหลังคาเขาน่ะ
ไม่ไม่ไม่กล้าไม่คือไม่อยากส่องไปแก่แล้วตามันจะพร่าเลย
เออมันจะ
มันจะมองอะไรไม่เห็น อ๋อมันเหมือนก้าวไทยกับก้าวมันเหมือนก้าวไทยกับก้าว
อัน
อันนั้นก้าวไทยก่อนแล้วก็ก้าว
อันเนี้ยเลขเก้า
เออ
อันเนี้ยมันเหมือนศูนย์
อันแต่อันนี้มันเหมือนก้าวนี่นี่นี่ก้าวไทยนี่
เหมือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่แต่ตอนที่หันมาเจอปุ๊บอะเห็นเป็นเลขสาม
เออ
สามเก้าหนึ่งเออมันเหมือนสามเก้าหนึ่งแต่มาดูจริงๆนะตรงนี้มันเหมือนเลขศูนย์เหมือนกันเพราะมันกลมไง เออแต่ว่ามันเหมือนเก้าเนาะ
นี่ดิก้าวไทยกับก้าวฝรั่งกับอาราบิกอ่ะ
อืม
อืม
มันมีตรงเนี้ยมันมี มันมีหลายตัวมันมีตรงนี้ด้วยไง
หกหนึ่งมันออกไปแล้ว
อันนี้มันหกหนึ่งเนาะหกหนึ่ง อันนี้มันเหมือนเลขเก้า เก้าศูนย์หรือเปล่า เก้าสี่ศูนย์เพราะเอ็ด เหมือนเก้าเหมือนสี่ ศูนย์เหรอ อันนี้เหมือนสี่เจ็ด ท่านผู้ชมลองลองดูเนาะก็
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ลองดูก่อนนะลองลองลองอ่าถ้าใครเห็นเลขตรงนี้เนี่ยฝากตีนะครับตีเลขให้เราหน่อยอ่ะถ้าใครแบบเห็นชัดๆนะทุกคนอ่ะตี ตีเลขเฮ้ยมุมนี้เป็นเลขเจ็ดนะเอ็ด เนี่ย เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์นี่เหรอ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนาะ ถ้าถ้าหกหนึ่งออกไปแล้วก็ไม่ต้องเอานะเนี่ยมันมันเป็นหกหนึ่งนะใช่ไหมเนาะหกหนึ่งไม่ต้องเอาก็ได้
ลองดูเสาอื่นไหม
อืม แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมลองตีมาให้หน่อยนะครับตรงนี้นะครับตีมาให้เราหน่อยแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรนะครับ โอเคเนาะทุกคนอันนี้เราก็ยังไม่ฟันธงนะว่าจะเอาตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นก่อนนะครับ คนส่องเลขนะครับต้องส่องเลขให้ดูนะครับโอเคเนาะไปละครับเดี๋ยวไปดูช่องอื่นไปดูตรงอื่นก่อนนะ ผู้ชมเราต้องบอกว่าเราสามช่องเนี่ยเลขมันจะไปคนละ คนละเลขกันนะเพราะว่าอ่าต่างคนเนี่ยก็จะมาแล้วก็ได้แบบเสาใครเสามันนะท่านผู้ชมแต่เลขที่เหมือนกันก็คือเลขธูป นะครับนอกนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะอยู่ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนที่มองเห็นเนาะที่จะสื่อได้นะครับอืม ทุกคนก็มีเขาเรียกอะไรจินตนาการในการมองเลขของตัวเองกันทุกคนนะทุกคน ท่านผู้ชมมันมีเสียงคล้ายๆคน
เขาบอกว่าใคร
เขาพูดเงี้ยเหรอ
สองเก้าแล้วก็หลังตู้นี้ก็สองเก้า
เอ้ามีคนเขียนไว้ละเอ็ด เฮ้ยสองเก้าทุกคน
ที่หลังตู้นู้นก็สองเก้า
มีคนเขียนไว้นะครับสองเก้านะเออ เฮ้ยเราจะมา ไม่แน่นะท่านผู้ชมถ้าเป็นเลขแบบนี้อุ้ยแต่ว่าลายมือ ลายมือไอ้นี่มากเลยเอ็ดเนาะ
ที่เหมือนว่าดูเป็นสองศูนย์หนึ่งด้วยซ้ำไป
ไม่มันดูแบบลายมือมันไม่ใช่คน อย่างอย่างเราเขียนจะไม่เขียนสวยไงไม่รู้ไม่รู้ใครมันเขียนไว้นะ
โหลด
เขียนสวยมาก เออนี่อีกว่ะ เฮ้ยทุกคน ดูดิ หุยเอ็ด มึงมาดูรอยตีนนี่เป็นเลขอะ
เออแต่ว่ามีคนมาเนาะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ท่านผู้ชมมีมันเป็นรอยนิ้วเท้าคนแต่มันเป็นเลขทุกคนเดี๋ยวดูนะ
สองเลยอ่ะ
เออมันรอยนิ้วตีนคนนะ แต่มันเป็นเลขอะทุกคน ดูดิ
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดเก้า หรือสองแปดแปด
ศูนย์สองแปด
ฮะ
ศูนย์สองแปด
มันมีเก้าด้วยนะหลังข้างหลังอะเลขเก้านะ
ก็คือมันเป็นเลขศูนย์เลขสองเลขแปดแล้วก็เลขเก้าไงสี่ตัว
เฮ้ย มันเป็นแบบเหมือนคนเข้าไปเหยียบ
อืม
แล้วมันเป็นรอยนิ้วทำไมเขาถึงถอดรองเท้าเดินในเนี้ย ทั้งที่พื้นมันไม่ได้สะอาดไง เข้าใจไหม
เออ
เออแล้วมันเป็นเลขเลยเว้ยทุกคน
สองแปดเก้าหรือศูนย์สองแปดเนาะ
เออมันชัดมากเลยท่านผู้ชมมันมีมันเหมือนเป็นเลขสี่ตัวด้วยนะ ศูนย์สองแปดเก้าเลยอะ
ลองลาวไหมศูนย์สองแปดเก้า
สี่ตัวเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยท่านผู้ชมแบบมันแปลกมัน
เป็นรอยเท้าชัดๆอ่ะ
เออรอยเท้า
ดูดิ
ไม่ชัดเลยเนาะเอ็ด
ใช่ใช่ใช่
ทั้งทั้งที่มันเป็นรอยนิ้วเท้าเลยนะทุกคนแต่ว่ามองเป็นเลขอะคิดดูดิ
ใช่ นิ้วโป้งเป็นเลขศูนย์
เออใช่
นิ้วชี้อ่ะเป็นเลขสองนิ้วกลางเป็นเลขแปดแล้วก็นิ้วนางเป็นเลขเก้า
เป็นเลขสอง เออแล้ว ใช่หรือว่าแปดแปดก็ได้นะสองแปดแปดก็ได้นะ แต่ว่าตัวตัวริมนะมันก้ำกึ่งอยู่ ระหว่างแปดกับเก้าใช่ไหมริมฝั่งเนี้ย
เออ
เออว่ะทุกคนเลขแบบ ขึ้นมาแบบนี้เลยไม่น่าเชื่อเลย
เลขบังเอิญ
เออมันเลขมันเอิญจริงๆทุกคน เฮ้ยตรงนี้ก็เหมือนเลขอะเอส ศูนย์สองป่ะเนี่ย เฮ้ยเลขตรงกันนะทุกคนตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนู้นตรงกันเลยนะ เห็นไหม นี่นะทุกคน ตรงนี้กับตรงนี้นะครับตรงกับตรงนู้นนะศูนย์สองป่ะเนี่ยศูนย์สอง นี่ท่านผู้ชมมันเป็นรอยเท้าเหยียบจริงๆนะ อืมเป็นรอยเท้าเหยียบนะครับ เหมือนคนเหมือนคนคนจริงๆมันเหมือนคล้ายๆคนเขียนเหมือนกันนะแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นรอยเท้าเหยียบนะครับ โอเคนะทุกคนผมว่าชัดชัดเจนมากอุ้ยถ้าถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมมันเลขตรงนั้นกับหลังตู้เนี่ยสองเก้าเหมือนกันเลยนะมีสองมีสองเก้าเหมือนกันด้วย
ธูปจะแตกแล้วพี่มาดูธูปก่อน
ฮะธูปจะแตกเหรอโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป รับชมเลขธูปก่อนท่านผู้ชมเมื่อกี้พี่เอสไปดูแล้วนะเลขออกมาแล้วเนาะ
อ่า
โอเคท่านผู้ชมไปดูกันครับ
ที่เขาจุดไว้ฝั่งเขาที่แตกแล้วที่
ท่านผู้ชมของเราเราจุดธูปเนี่ยเลขตรงกันทางด้านบนนะเจ็ดกับห้าตรงกันของเขาของเขาจุดไว้เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์
อ่าเจ็ดห้าศูนย์นะครับของของเราเป็นเลข
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งนะครับเออ ซึ่ง มันแตกทั้งสองตัวของเขาก็แตกนะครับแต่ว่าแตกด้านข้างด้านหลังแต่ของเราแตกด้านหน้าเลยผ่าเลขเจ็ดเลยนะครับตอนนี้ เนาะเลขก็จะตรงกันสองตัวเนาะใครชื่นชอบเจ็ดห้าเนาะสองตัวเนี่ยมันคือมันเป็นเลขที่
เหมือนกัน
มันเหมือนกันเนาะเขาอาจจะให้โชคเป็นเจ็ดห้าก็ได้ท่านผู้ชมเนาะ โอ้เลขสวยนะทุกคนเนาะ เลขผ่าไม่ใช่อะไรมันมันผ่าซีกด้วยไง
เจ็ดห้าชัดนะ
ใช่เจ็ดห้าชัดนะ อืม เออโอเคเนาะทุกคนขอให้ทุกคนได้รับโชคเนาะเลขนี้นะครับก็เป็นเลขที่เหมือนกันตรงกันเนาะเจ็ดกับห้าซึ่งเราเรามาจากคนละที่นะกับคนที่จุดทิ้งไว้เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นคนละที่กันเนาะแต่เลขมันก็ก็ประมาณนี้ ออง อองพี่เห็นตรงนั้นอะช่วยเอากำไลออกจากหน้าแม่ให้หน่อย นั่นน่ะเห็นไหมแม่ เห็นปะคล้องคล้องลงมาดีๆมันบังหน้าเขาโอเคเนาะ โอเคนะครับทุกคน ทุกคนถ้าใครอยากใครอยากเห็นข้างบนไหมครับ มีใครอยากเห็นข้างบนไหมครับผมจะให้เพียรขึ้นไปนะครับ เพียรขึ้นไปหน่อยดิ
บันไดมันจะหัก
นะ
บันไดมันจะหัก
เพียรไม่กล้าขึ้นนะครับกลัวบันไดหัก
ไม่ง่ายบันไดจะหักแล้ว แต่ส่องเราสามารถส่องในรูนั้นได้ส่อง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องให้ตัวเบาๆขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ต้องให้คนตัวเบาๆขึ้นไป
ออง ขึ้นไปข้างบนหน่อยสิ ขึ้นไปข้างบนหน่อย ขึ้นไปส่องข้างบนหน่อยดิ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้อองขึ้นไปแล้วกันเนาะ ทุกคน เดี๋ยวให้อองขึ้นไปดูข้างบนท่านผู้ชมอองพยายามเดินเลี่ยงมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวพี่ตามขึ้นไปดู
ถ้าไม่มีอะไรก็ลงมา
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไป
ตรงบันไดอะตรงนั้นน่าจะแข็งแหละแต่ตรงนั้นพื้น
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนเหมือนกันท่านผู้ชมผมจะขึ้นไปดูนะ
ออกพื้นนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าบันไดรับน้ำหนักผมได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นนะ
จากการสังเกตของพวกเรานะทุกคนเราว่าไม้นะไม่น่าไม่น่าใช่ไม้ตะเคียนนะครับเพราะว่าไม้ผุง่ายเกินไป
อืม
เนาะแต่สำหรับเสาน่าจะใช่ เนาะ
มีสิ่งอยู่ตัวหนึ่งอะพี่
ทุกคน ต้องบอกในนี้มันมีกลิ่นสาบ
เหมือนมูลค้างคาวอะไรสักอย่างอะ
มัน มันเป็นกลิ่นสัตว์แหละมันเป็นกลิ่นสาบสาบเนาะเหม็นเหม็นสาบสาบ อืม
ผมถ่ายไปฝากก็ได้
ที่เขากำลังขอโชคกันเฮ้ย
อ๋อจะจำใช่ไหม นี่ไหมนี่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 ชัดเลย
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหกสาม
นี่ใช่ไหมแค่ตัวเดียวไม่เอา เดียวกันเดียวกันนี่นะครับ ฝากเอาไปฝาก
นี่ อะไรเนี่ยท่านผู้ชม ทำไมเหมือน มันเสียนอะไรทักอย่างเนาะ โอ้ มีเลขไหมตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเหมือนเสียนเหมือนหัว เนาะอืมกลิ่น กลิ่นแรงมากทุกคนมันเป็นกลิ่นค้างคาวหรือกลิ่นนกพิราบอะไรทุกอย่าง เหม็นมากนะครับทุกคนเหม็นมากเลย นะวันนี้ผมก็ลองเสี่ยงขึ้นมาข้างบนนะผู้ชม นะครับ ทุกคนผมเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นเลขนี่ นี่ หก หกหนึ่งห้าหรือเปล่าทุกคน เหมือนเลขหกหนึ่งห้าไหม นี่นะครับห้าหนึ่งห้าหรือหกหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะในนี้ เนี่ยท่านผู้ชม ห้าหนึ่งห้าหรือหกหนึ่งห้า หรือว่าเก้าหนึ่งห้า เห็นไหมทุกคน โอเคเนาะ ทุกคนเห็นแล้วเนาะ สาธุสาธุขอให้ ดลบันดาลโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเลยแม่เด้อสาธุสาธุปังๆทุกคนเด้อถ้าใครรับชมคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้ปังๆนะครับสาธุสาธุปังๆครับ ท่านผู้ชมผมเห็นเลขตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายเนาะ อันนี้เราลงมาจากบนบ้านแล้วท่านผู้ชมก็เห็นตัวนี้นะครับก็เป็นเลขอะไรเนี่ย ดูฝั่งนี้เหมือนหก หก หกห้า
ดูฝั่งนี้เป็นเจ็ดห้าเจ็ดนะ
เหรอ
เจ็ดห้าหนึ่ง
ตอนนี้มองไม่ค่อย
ก็ตรงกับตรงกับที่ทูบเราเลยเจ็ดห้าหนึ่ง
ไหนอ๋อ วิท่านผู้ชมฝั่งนี้
เจ็ดห้าหนึ่ง
เอ้ย เจ็ดห้าหนึ่งหรือเจ็ดห้าเจ็ดก็ได้นะ
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งหรือเจ็ดห้าเจ็ดก็ได้ท่านผู้ชมหุ้ยชัดมากนะเฮ้ยเออว่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดนะ
เฮ้ยฝั่งนี้ชัดกว่าทุกคน เนาะ
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดห้าหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมเลขสวยมากเลยนะ โอ้หวังว่าแม่จะให้โชคให้ลาภเนาะก็ไม่ต้องตามลูกหลานกลับไปนะวันนี้มา มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับสาธุสาธุปังๆกันทุกคนเด้อ นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังตามนี้ครับผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านล้างตะเคียนนะครับบ้านล้างไม้ตะเคียนเนาะอยู่ที่กำแพงแสนนะครับอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับก็มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็ได้เลขนะครับก็มีอยู่หลายๆชุดท่านผู้ชมเนาะที่เห็นนะก็จะมีเลขบางชุดที่มันตรงใจพวกเราเนี่ยผมจะเห็นตรงอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับที่ผมบอกว่าเป็นรอยเท้าใช่ไหมก็จะเป็นศูนย์ สอง แปด เก้าอันนั้นชัดเจนจริงๆท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขที่ชัดเจนมากนะที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะแล้วก็จะมีอ่าด้านบนศาลอ่าด้านบนบนบ้านหลังนี้เนี่ย มีอยู่ชุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คืออ่าห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหรือว่าเก้าหนึ่งห้าหรือว่าหกหนึ่งห้าอันนี้ไม่แน่ใจท่านผู้ชมมองไม่ชัดจริงๆแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีหนึ่งห้าแต่ตัวแรกผมมองไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชมส่วนตัวเมื่อกี้ล่าสุดเลยท่านผู้ชมเนาะล่าสุดเลยเจ็ดห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดห้าหนึ่งซึ่งตรงกับเลขธูปมงคลนะครับท่านผู้ชมที่เราจุดไว้เมื่อกี้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมทั้งสามช่องเนาะคนส่องเลขบ่าวเอ็กซ์คนใหม่แล้วก็มาดูอองเนี่ยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันวันนี้ผมได้ทำหน้าที่เนาะเอาเลขไปฝากทุกคนแล้วนะครับอย่าลืมเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูถ้าเลขไหนที่ตรงใจนะชอบอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับสำหรับวันนี้ผมทั้งสามช่องต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยกันว่าเราจะไปแข่งกันอีกวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับไปแล้วครับ